ฟาร์มตัวอย่างในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ บ้านกระเจา ตำบลลำดวน อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงเยี่ยมราษฎรที่ศูนย์ศิลปาชีพบ้านบุ ตำบลลำดวน เมื่อวันที่ 7 พฤศจิกายน พ.ศ. 2546 ได้มีพระราชดำริให้พัฒนาอาชีพราษฎรให้ความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น โดยการจัดหาแปลงตัวอย่างสร้างระบบการทำฟาร์มให้ราษฎรมีงานทำ มีรายได้ และเป็นตัวอย่างการเรียนรู้ในการทำการเกษตร โดยเน้นการปลูกหม่อนเลี้ยงไหม การทำไร่สวนผสม และเกษตรทฤษฎีใหม่ ส่งเสริมอาชีพแก่ราษฎรในพื้นที่ เป็นแหล่งเรียนรู้ในการใช้ทรัพยากรในพื้นที่อย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประโยชน์ เป็นแหล่งผลิตอาหารให้แก่ประชาชนในชุมชนและพื้นที่ใกล้เคียง ทั้งเป็นการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ สิ่งแวดล้อม ป่า และน้ำ โดยทุกภาคส่วนพร้อมรับสนองพระราชดำริ ร่วมกันพัฒนาโครงการให้เกิดความก้าวหน้า ให้ราษฎรมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ต่อมาในเดือนพฤษภาคม พ.ศ. 2547 ได้เริ่มดำเนินการจัดทำโครงการฟาร์มตัวอย่างตามพระราชดำริในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ ณ พื้นที่สาธารณประโยชน์ บ้านกระเจา ตำบลลำดวน อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ โดยมีผู้รับผิดชอบหลักคือ ศูนย์บริการวิชาการด้านพืชและปัจจัยการผลิตบุรีรัมย์ กรมวิชาการเกษตร และมีหน่วยงานต่างๆ ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จังหวัดบุรีรัมย์ อำเภอกระสัง กองกำลังสุรนารี และกองพันทหารราบที่ 4 กรมทหารราบที่ 23 ค่ายสมเด็จเจ้าพระยามามหากษัตริย์ศึก จังหวัดบุรีรัมย์ เป็นหน่วยงานสนับสนุนและจัดให้มีนักเกษตรจากสำนักพระราชวัง เป็นผู้ประสานงานและดูแลการปฏิบัติงานในพื้นที่ โครงการฟาร์มตัวอย่างกระสังตามพระราชดำริ มีพื้นที่ประมาณ 960 ไร่ เป็นพื้นที่ราบลุ่มและมีความลาดชันเล็กน้อยในบางพื้นที่
ประเด็นสำคัญของพระราชดำริ เพื่อเป็นการช่วยเหลือราษฎรให้มีงานทำ ให้มีรายได้ เป็นแหล่งจ้างงาน ผลิตอาหาร เรียนรู้ด้านการเกษตร ซึ่งเป็นการอนุรักษ์ทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม ภาพปัญหาหลักของพื้นที่โครงการ ราษฎรในพื้นที่มีรายได้ต่ำไม่เพียงพอกับค่าครองชีพ มีการประกอบอาชีพและมีรายได้จากการทำนาเพียงอย่างเดียว และขาดความชำนาญในการประกอบอาชีพเสริม นอกเหนือจากการทำนา และขาดแหล่งเรียนรู้ด้านการเกษตร ราษฎรในพื้นที่ขาดความเข้าใจในด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และยังมีปัญหาในการดำเนินงานในฟาร์มตัวอย่างดังนี้ 1. ปริมาณน้ำที่ใช้ประโยชน์ด้านการเกษตรในโครงการไม่เพียงพอในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงเมษายน ปริมาณน้ำจากแหล่งน้ำธรรมชาติลำชีมีปริมาณน้อย ทำให้การสูบน้ำเพื่อนำมาเก็บกักใช้ประโยชน์ในฟาร์มไม่เพียงพอ
แหล่งน้ำสนับสนุนฟาร์มตัวอย่างบ้านกระเจา เป็นอ่างเก็บน้ำมีลักษณะเป็นอ่างเก็บน้ำรับน้ำหลากจากลำน้ำชี บริเวณบ้านกระเจา ระบบบริหารจัดการแหล่งน้ำพบว่ายังไม่มีระบบบริหารจัดการและกลุ่มบริหารจัดการน้ำที่เป็นทางการ มีกลุ่มผู้ใช้ประโยชน์จากแหล่งน้ำเป็นเกษตรกรบ้านกระเจา ที่มีการทำการเกษตรและปศุสัตว์ในพื้นที่จัดสรรของฟาร์มตัวอย่าง เป็นน้ำในที่สาธารณะ มีพื้นที่ของอ่างเก็บน้ำประมาณ 45 ไร่ และมีพื้นที่ประโยชน์เป็นพื้นที่สาธารณะของฟาร์มตัวอย่างบ้านกระเจา อ่างเก็บน้ำมีระบบน้ำเข้า มีสถานีสูบ 2 สถานี โคกหนองนาโมเดล ศาสตร์พระราชาและเกษตรทฤษฎีใหม่ ทำให้ประชาชนมีอยู่มีกิน ในช่วงโควิด-19 ระบาด ชาวบ้านในชุมชนบ้านกระเจา ได้รับเงินจากสมเด็จพระนางเจ้าพระพันปีหลวง พระราชทานจากกรมแรงงานคนละ 300 บาท จากการมาฝึกงานในโครงการฟาร์มตัวอย่างต้านภัยโควิด-19 ผลกระทบโควิด-19 ชาวบ้านไม่มีงานทำ เกิดการว่างงาน ได้รับบารมีจากพระองค์ท่าน มีงานให้ทำในพื้นที่ฟาร์มตัวอย่างตามพระราชดำริบ้านกระเจา มีชาวบ้านเข้ามาทำงานและฝึกงาน ในชุดแรกมีคนงานทำงาน 48 คน ได้รับการฝึกงาน ฝึกอาชีพ ได้รับค่าครองชีพ และมีอาหารพระราชทานมื้อเที่ยง มีการปลูกพืชผักสวนครัว เลี้ยงปลา ปลูกข้าว เพื่อความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ตามเกษตรแผนใหม่ มีการปลูกข้าวนาหว่าน มีแหล่งน้ำสำหรับการเพาะปลูกถ้าหากฝนไม่ตก เป็นการปลูกแบบเกษตรแผนใหม่ เป็นศาสตร์พระราชา นำมาซึ่งความกินดีอยู่ดีของประชาชน การสร้างโมเดลโคกหนองนา ต้องมีคันส่งน้ำ มีโคกสำหรับเดิน โคกสำหรับเพาะปลูกสิ่งต่างๆ และมีฝายน้ำ ปลูกปุ๋ยพืชสด เพื่อเป็นการปรับปรุงดิน เช่น ถั่วพร่า ถั่วพุ่ม 3. ขยายพันธุ์พืชสมุนไพร ปลูกพืชสมุนไพรไล่แมลง เช่น ไหลแดง หนอนตายหยาก กลอย พญาไร้ใบ 4. มีการจัดระบบอนุรักษ์ดินและน้ำ โดยปลูกหญ้าแฝกเพื่ออนุรักษ์ดินและน้ำ พัฒนาแหล่งน้ำขนาดเล็ก นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเล็งเห็นความทุกข์ยากของพสกนิกรชาวไทย ประชาชนและชาวบ้านในพื้นที่ ส่งผลให้ชาวบ้านในชุมชนบ้านกระเจา มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นตามหลักคำสอนของศาสตร์พระราชา
เราทำความดี เพื่อชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์